สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพบมาพ้อกันอีกเนาะจ้า มื้อนี้จะพาจี่ข้าวจี่ทาไข่เด้อจ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้า
ปั้นข้าวใส่ไม้ที่เราเตรียมไว้เนาะ แล้วแต่จะเอาปั้นน้อยปั้นใหญ่เด้อจ้า ปั้นให้แน่นๆเด้อจ้า มันจั่งบ่เยื่อย สาวอีสานก็จะเอาปั้นใหญ่แน่เนาะ ปั้นให้แน่นเท่าใดแฮ่งดีเด้อจ้า เพราะว่าเวลาเราใส่ไข่เราจั่งใส่ได้หลายรอบเนาะจ้า เพิ่นจั่งจะบ่แฉะ
พอเราปั้นได้ที่แล้วก็มาโรยเกลือจักหน่อยเด้อจ้า
นำมาย่างไฟเด้อจ้าบัดนี้ ไฟก็ต้องถ่านอ่อนๆเด้อจ้า มันจะไหม้ก่อนเนาะ
พอเราย่างได้ที่แล้วก็ทาไข่เด้อจ้า ทาไข่ก็แล้วแต่มักเด้อจ้า จะทาจักรอบก็ได้จ้า ตามความต้องการของเราเลยเนาะจ้า จากนั้นก็นำมาย่างไฟอีกรอบเด้อจ้า แต่ว่ารอบนี้ทาไข่แล้วก็พลิกดูๆเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะจ้า มันไหม้ง่ายเนาะจ้า คันเราทาไข่แล้ว
สาวอีสานทาอยู่สองรอบเลยจ้ะนี่ ทาไข่สองรอบแล้ว ฮ้อนๆเลยจ้า สุกแล้วจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว นี่จ้า ข้าวจี่ทาไข่จ้า ทาไข่อยู่สองรอบพุ่นเด้นี่จ้า หอม มาเด้อจ้า มากินข้าวจี่นำกันบัดนี้ นี่ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้า แจ่วบองจ้า แจ่วบอง กับข้าวจี่ฮ้อนๆเนาะจ้า ข้าวเช้าสาวอีสานเด้อจ้านี่ พอดีฝนตกรินเนาะจ้า บรรยากาศก็สีครึ้มๆ สาวอีสานก็เลยจี่ข้าวจี่ให้ผู้ละปั้นจ้า น้องแปมปั้นหนึ่ง พ่อปั้นหนึ่ง แม่ปั้นหนึ่งจ้า นี่ คุยกับแจ่วบองเฮาเนาะจ้า ฮ้อน <laughs> แซ่บจ้ะ บ่ต้องกินหยังหลาย ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าคาบหน้าก็หากินใหม่เนาะจ้ะ ฮ้อน ปีก็บ่ได้ฮ้อน เสียแต่ว่าบ่มีหน่อไม้เนาะจ้ะ บ่ได้ไปหาหน่อไม้ หน่อไม้เบิดแหละ สาวอีสานเอามาเฮ็ดหน่อไม้ถุง ไว้ถ้ากินโดนๆจ้ะ อ้าย แมงวันอีกแล้ว โอ้ย ข้าวเหนียวเฮานึ่งใหม่ๆเนี่ยแหละจ้ะ นึ่งใหม่ๆร้อนๆ ก็เตาไม้มาแล้วก็เสียบเข้ามาจี่เนาะจ้ะ ตอกไข่ใส่ โอ้ ฮ้อน สาวอีสานฮ้อน ข้าวคำใหญ่ๆ กินนำบ่ ข้าวมันฮ้อนมันเลยกินยาก แจ่วบ่ได้บองเอาเด้อจ้า แจ่วสาวอีสานซื้อเป็นกระปุก เพราะว่าแจ่วบองแม่บองไปฝากแฟนแต่งวดก่อนๆพุ้นจ้ะ กระปุกหนึ่งสาวอีสานจ่งไว้หน่อยๆหนึ่งเบิดแหละ ก็เลยได้ซื้อมาจ้ำเอา แล้วเสีย รถปลาแดกว่าท่านมาขายปลาแดกมาจ้ะ เอารถปลาแดกมาขายอะ สาวอีสานสิซื้อปลาแดกสับไว้ไหมจ้ะ สับไว้ให้แม่บองแจ่วไว้อยู่ คันเฮาบองเอา เฮาก็สิบองแบบบ้านๆเฮานะจ้ะ แซ่บกว่ากัน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน โอ้ย จักฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะจ้า อายตวดๆอยู่เบิ่งแหน่ มาเด้อ เสียงยายกับหลานเพิ่นอยู่ในบ้าน เบิ่งข่าวจ้ะ ข่าวก็บ่มีข่าวหยังหรอกพี่น้อง ข่าวโควิดคือเก่าล่ะจ้ะ โควิดก็เริ่มระบาดหลายแล้วเนาะ ทางบ้านสาวอีสานคือกันเด้จ้ะ อ้อมข้างอ้อมแอวรอบๆนี่มีแต่โควิด ไปไสมาไสก็ระวังเนาะจ้ะ สาวอีสานก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่เด้อจ้า เพื่อนๆที่อยู่ทางใดก็ได้ ดูแลเจ้าของดีๆแหน่เด้อจ้า โควิดก็หลายเนาะ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดแหละจ้า โอ้ ฮ้อนจ้ะ จ้า มาแล้ว ไปไสล่ะบัด ห้องแม่นะจ๊ะ โรงเรียนก็ปิดก็เอาลูก ยายเอาแน่ พ่อใหญ่เอาแน่ สาวอีสานเอาแน่เนาะจ้ะ ปิดโควิด ปั้นเดียวสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดปั้นน้อยเด้อพี่ ปั้นบักใหญ่ เผ็ดนำแจ่วเหรอบ่ฮึ ข้าวก็ฮ้อน แจ่วบองก็เผ็ดเนาะ แมงวันอยู่เลย บ่ว่ายามใดเนาะจ้ะ แมงวัน หลายคัก บ่หันว่ายามหมากม่วง วิดยามหมากม่วงสุกผัดยังอยู่ สาวอีสานตื่นแต่ตี 4 ครึ่งก็ลุกนำสาวอีสานนี่ แมงวัน เผ็ด เหงื่อแตกเลย โอ้ย อิ่มแล้วบาดนี้ เบิ่งคุยคำสุดท้ายกันนะ มีแต่จ้ำเอาแท้ สาวอีสานอิ่มแล้วบาด อยู่ได้จ้าคาบนี้ คาบนี้อยู่ได้แล้ว คาบหน้าเฮากะหากินใหม่เนาะจ้า ก่อนสาวอีสานจะไป สาวอีสานกะฝากไว้แหน่เด้อจ้า ฝากไว้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า สาวอีสานกะขอบคุณสุผู้สุคนนะจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องสาวอีสานกะ คอมเมนต์ใด ความคิดเห็นใดที่สาวอีสานนั่นตอบบ่ทันได้เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า คลิปนี้สาวอีสานกะขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า